คือเราก็ไม่รู้เราจะได้อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่เราต้องอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนถ้าอยากได้ให้มันเป็นแพนกวินต้องอธิษฐานก่อน
หรออธิษฐานเลยเหรอ เออเย้ได้แล้ว
เหม็นนะคะ
อุ้ยน่ารักเหม็นเหรอไม่ได้หอมเหรอ
เป็นลูกบอลแล้ววิ่
เอ้าโยนไปไหนแล้ว
ง เย้ลูกบอล
ว้าย เฮ้ยเหรอเฮ้ยเท้ามันคือตัวอะไรเท้ามันคือตัวอะไร
ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon. สวัสดีค่ะ อยู่ไหนนะอ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฉันกำลังกินพริกไทยอยู่ ไม่ถึงล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะ <laughs> ก็คือว่าวันนี้ฉันจะมารีวิว
รีวิวอะไรคะ
เซอร์ไพรส์ เขาเขียนไว้ว่า เซอร์ไพรส์จะเป็นตัวแพนกวินตัว วอลลัสตัวหมีก็ได้ค่ะ
คือเราก็ไม่รู้เราจะได้อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่เราต้องอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนมีแพนกวินวอลลัสหมายถึงแพนกวินที่หนาววอลลัสที่หนาวแล้วก็หมีที่หนาวค่ะ แต่ตอนหมีที่หนาวมันจะนอนหลับได้เป็น100 พันพันปี
หมายถึง
มา
หม
อันนี้ก็เป็นน้ำค่ะ
ี จำศีลเหรอ อ่าฮะ
เดี๋ยวฉันจะให้ดูข้างใน
ต้องทำยังไงบ้างคะต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องแกะมันก่อนเนาะ
ค่ะ
อันนี้นะคะมา เขาบอกว่ามันจะมีหัวใจด้วย
เหรอมีหัวใจด้วยเหรอ
ตัวนี้มีตัวนี้ก็มี
เหรอคะ
มันจะมี ฉันไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเป็นความ งั้นตอนนี้เราเริ่มมาแกะกันค่ะ ตรงนี้เอาไว้หยอดตังค์นะคะมา
ไว้หยอดตังค์ด้วยเหรอคะ
ล้าเล่น ถ้าอยากได้ให้มันเป็นแพนกวินต้องอธิษฐานก่อน
หรออธิษฐานเลยเหรออ่ะดูซิดูซิจะเป็นเพนกวินหรือเปล่าแฮอยากได้เพนกวินอธิษฐานทำพิธีแล้วด้วยดูซิกล่องใหญ่ว่าเริ่มเลยไหนออกมาลุ้นลุ้นค่อยๆดึงออกมานะอยากเห็นจังอ๋อยังไม่รู้อยู่ดีนี่ลูกใช่ไหมคะมันต้องหลังแช่น้ำใช่ไหมคะลูกเราถึงเตรียมน้ำมาแล้วไม่รู้จะพอเปล่านะ ไหนตัวใหญ่เท่าไหนตัวใหญ่เท่าไหนอยากเห็นจัง หรอโอเคออกมาเลย ช่วยกันนะ
หนึ่งสองสาม
เย้ได้แล้วไหนตัวอะไรอ่ะ มันเป็นธีม snow มันก็จะเป็นสี blue เปล่าหรือเปล่า ว้าวไหนขอดูหน่อยถือให้มาม่าดูหน่อย
เหม็นนะคะ
อุ้ยน่ารักเหม็นเหรอไม่ได้หอมเหรอ
เป็นลูกบอลแล้ววิ่
เอ้าโยนไปไหนแล้ว
ง เย้ลูกบอล
ว้าย โยนเป็นลูกบอลกลิ้งไปไหนแล้ว
วิ่งไปนู่น
ไหนยังไม่ได้จับเลยขอจับหน่อยค่ะ
มันมี glitter ด้วย
ว้าวก็หนูจุ่มไปแล้วเปียกหมดเลยแล้วต้องทำยังไงคะมันต้องแช่ไว้เลยหรือเปล่าลูกน้ำเราแค่นี้มันพอหรือเปล่าอ่ะมันจะออกมาไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันจะมีของเล่นมาด้วย
มั่วแล้วอันนี้ของเล่นหนูหยิบมาเองออกมาเห็นเจ้ามั่ว
ว่ามาไข่กี่นาที
อ้าวไม่รู้เหมือนกันแฮะลูก
มาด้วยค่ะมาใช่เริ่มเห็นเท้ามันแล้วนะคะ
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเท้ามันคือตัวอะไรเท้ามันคือตัวอะไร
แม่ ถ้าอยากได้ให้มันเป็นแพนกวินต้องอธิษฐาน
หรออธิษฐานเลยเหรอ หมี <laughs> ใครอยากได้เพนกวินแต่หมีน่ารักออกนะ หมีก็น่ารักนะ
ถ้ารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นหมี
ไหนอะมันจะหน้าตาเป็นยังไงอะ เราได้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หมีใช่ไหมไหนไหนว้าวมันกางออกมาแล้วอ่ะลูก
ฮอต
ไหนกางออกมาแล้วยังแบนๆเหรอคะขอดูหน่อยค่ะ ว้าวว้าวยังแบนๆอยู่เลยอ่ะ <laughs> น่ารักหมีแบนแล้วอ้าว Chouhae ค่ะแล้วมันจะอ้วนพองขึ้นมาได้ไหมอะคะ
อ๋อเราต้องเป่าลมมัน
จริงเหรอต้องเป่าลมด้วยเหรอแม่ขอดูหน่อย มันน่ารักจังเลย
มาเลย แป๊บนึงค่ะมารอก่อนนะคะ
มี heart ด้วย
มารอก่อนนะคะ
อะไรนะอีกทีสิ ทำอะไรอะคะหนูทำอะไรมันคะลูก
ความสะอาด
โอ้ยทำความสะอาดแบบนั้นเหรอ
มาเราน่าจะเป่าไดร์เป่าผมให้มัน
เออเหรอมันเปียกมากเลยนะเราเป่ายังไงแห้งแล้วนะต้องเอาไปตากแล้วมั้งลูกเขาให้เช็ดก่อนด้วยนะ เอาแล้วอุปกรณ์มาแล้ว
เขาให้
แล้วมันจะพองได้ยังไงอะลูก
ใช่ยังไม่รู้เลยอะ
เนี่ยเราเห็นอุ้งเท้ามันก่อนเมื่อกี้เราก็เลยเดาได้ว่ามันจะเป็นหมี เพราะตัวอื่นไม่มีอุ้งเท้าแบบนี้น่ารักจังเลยตอนนี้ปวกเปียกปวกเปียกปวกเปียกนี่คือหน้าตาของเจ้าหมีน้อย polar bear เปียกมาลอกมาแลกไปหมดแล้วอ่ะ Chouhae เอาผ้าเช็ดตัวมาให้หน่อยค่ะเดี๋ยว Chouhae จะเอาผ้าเช็ดตัวเช็ดให้มันนะคะ โอเคมาแล้วอ่ะ
ผ้าเช็ดตัวใหญ่
ผ้าเช็ดตัวเอา Chouhae ห่อมาเลย
เปียกเปียก อยากโยนมันเพิ่ม มาด้วยค่ะมาเจอตัวใหม่อยู่ในกล่องแล้วค่ะ
เนี่ยขี้โม้ตัวเดิมชัดๆ เช็ดให้แห้งที่สุดเลยนะคะ
เดี๋ยวฉันจะเช็ดตัวมัน
มันเปียกขนาดนั้นอะมาไม่แน่ใจเลย
อุ้ย ตกไปบนผ้าห่มเลย
มันเปียกขนาดนั้น
ที่จริงนี่คือที่อ่านหนังสือ
หรอคะ
ตอนกลางคืนฉันก็จะอ่าน
จริงอะมาไม่เคยเห็นแฮอ่านเลยค่ะ วิ ตัวข้างหน้าห้องนี่อะไรอ่ะนี่ใช่หมีโพลาร์แบร์
ปีศาจ
ปีศาจเหรอ
ปีศาจมาแล้ว
ให้น้องเข้ามาก็ได้ลูกให้น้องเข้ามาก็ได้ค่ะน้องอยากมาเล่นตุ๊กตาหมีด้วย
แค่นี้ชอบข้ามยัง อย่า
ปลาอะไรล่ะม้าน้ำ บอกปลามาถึงปลาเลยม้าน้ำครับ ม้าน้ำครับม้าน้ำรู้จักม้าน้ำไหมมาถึงปลา เอาละChouhaeเป่ามานะเป่าเลย เป็นไงจะแห้งยัง
มาตรงนี้มันไม่ยอมแห้งสักทีหนึ่ง
มันไม่แห้งง่ายๆหรอกลูกมาว่าต้องเอาไปตากแดดเลยอ่ะจริงเปียกขนาดนี้มันไม่แห้งง่ายๆหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าจะ เอา
ซ้ำ
มาร้านนี้มันแห้งแล้วนะคะ แป๊บนึงค่ะเรายังต้องมีภารกิจเก็บอะไร
โอเคมันแห้งแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเก็บเข้าบ้านเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะยังมีของอย่างอื่นที่เราต้อง
ไม่เกี่ยวแล้วค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรแล้วค่ะ
เข้าบ้าน
เอาล่ะเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
Please subscribe and press the bell icon.